เอ้า สวัสดีค่ะ อริยา นี่อริยาแชทแต่ยามใดนี่ อริยาลองเบิ่งอะนะจ๊ะ อริยากำลังคิดว่า อริยาเอาอีกช่องหนึ่งมาลองเบิ่งเลยจ้ะ ได้แล้ว ที่ไหนได้ วิดีโอจะต้องทำมาสำหรับผู้ใหญ่ถึงจะสามารถเห็นแชทได้ ถ้าวิดีโอทำมาเพื่อเด็กจะไม่เห็นคอมเมนต์ เข้าใจแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คือว่าอาริยา ตอนแรกอาริยาไลฟ์ อาริยาว่า เอ้า เห็นแชทของหมู่เข้ามาจังซี้นะ คือบ่เห็น เอิ้นว่าคอมเมนต์ คือบ่เห็นคอมเมนต์ของหมู่เข้ามาจังซี้นะ อาริยาก็เลยว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือจั่งบ่เห็นคอมเมนต์ คือจั่งคนอื่นเพิ่นไลฟ์ บัดได้แท้อาริยาเลือกตอนแรกเนาะ อันนี้สำหรับผู้ที่บ่ฮู้ เผื่อมีคนที่บ่ฮู้ คือจั่งเฮาไปเฮ็ดครีเอเตอร์อันนั้นนะ อันแอปฟ้าแม่จ้านำกัน ถ้าเราเลือกสำหรับเด็กเนี่ย คอมเมนต์จะไม่ขึ้น ถ้าเราเลือกสำหรับผู้ใหญ่ คอมเมนต์ขึ้น อันนี้อาริยาทดลองเนาะ อาริยาขออภัยเด้อสำหรับการไลฟ์อีกเป็นสองครั้ง เพราะว่าเป็นหยังติ เพราะว่าหนึ่งอาริยาอยากมีเพื่อนเข้ามาโต้ตอบนำ เพราะว่าอาริยาไลฟ์สดนี่ อาริยากำลังเรียนอยู่จ้า กำลังเรียนภาษาเกาหลี อาริยาก็อยากจะมีหมู่ มีครูบาอาจารย์ มีผู้ใดที่ผู้เพิ่นฮู้เข้ามา มาโต้ตอบนะ มาโต้ตอบ มาแนะนำ หรืออิหยังอาริยาเพื่อเป็นการเรียนที่แบบเรียนในออนไลน์ที่เราไม่ใช่ผู้รู้มาสอนใคร แต่เราเป็นผู้ที่ไม่รู้ แต่มาไลฟ์สดเพื่อขอความรู้จากทุกคนที่พบเห็นผู้รู้เนาะ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เนาะจ้ะ อู้ อาริยาดีใจแฮง ที่นี่อาริยาจะทวนเนาะ อาริยาจะทวนซั่น ใดๆก็มาแล้ว อาริยาขอทวนจัก 15 นาที อาริยาซักผ้าไว้อยู่ <laughs> อันนี้ ตอนนี้อาริยาบ่ได้อยู่ไทยเด้จ้าพี่น้องจ้า อาริยาอยู่เกาหลีเนาะ อันเนี้ยสำหรับผู้ที่ฮู้ เผื่อมีผู้ฮู้ คันพี่น้องเอ้ย เขาเนี่ย อาริยาเห็นเขามาสองคน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณพี่ทั้งสองท่านนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เขามาพิมพ์ทักทายอาริยาแหน่เด้อจ้า เพราะอาริยาดีใจ อาริยาก็เป็นผู้หนึ่งจ้าที่บ่ว่าจะเข้า แอปฟ้า แอปแดง หรือแอปใดก็ซ่าง อริยาก็เป็นผู้หนึ่งที่อยากจะสร้างรายได้ อยากจะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ อยากจะสร้างรายได้จากโฆษณา หรือว่าเพื่อเฮาดังเฮาปังเนาะ <laughs> เพื่อได้เป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อได้มีรายได้เข้ามาจากโฆษณาจั่งซี้ เพื่อมีคนมาจ้างอริยาไปเป็นพรีเซนเตอร์ยาฆ่ายา <laughs> ยาฆ่ายุงจั่งซี้นะจ๊ะ <laughs> หรือว่า โอ้ย คิ้วเจ้ามาบากแท้ ข้อยสิเอาเจ้าไปโฆษณาโรงบาลศัลยกรรม ว่าซั่น หามีคนมาแมวมองมา เบิ่งดูล่ะพี่น้องเอ้ย คิ้วอริยา แรกๆ เป็นคิ้วปิงจ้า ทีนี้สิเว้าเรื่องราวคิ้วให้ฟังก่อนค่อยสิมาเรียนเนาะ อริยามาเฮ็ดงาน ด้วยความที่ว่าเฮาบ่รู้ภาษา เพิ่นพาเฮาไปโรงบาล ณ โรงบาลหนึ่ง เสร็จแล้ว ไฟพี่น้องเห็นบ่ที่ในคลิปอะ ที่เป็นท่อไฟแบบยาวๆ แบบนี้เลยอะ ที่เป็นไฟวูๆๆ ที่เขาลบรอยสักอะ อยู่ๆ ก็เอายาชามาแปะอริยา แล้วไฟฮ้อนๆ เนี่ยพี่น้อง ปิดตาอริยาไว้แล้วมันวือๆๆ ลนอริยา เปื่อยเบิด อริยาฮ้อง อริยาเจ็บแสบฮ้อน เจ็บบักคัก เรื่องจริง คิ้วอริยานี่ น้ำเหลืองอะ ไหลอยู่เป็น 3 เดือน 4 เดือนอยู่ในเกาหลี บัดนี้หม่องอยู่ก็สกปรก สภาพคนอยู่ หม่องนอนอยู่หม่องนี้ หม่องเฮ็ดกับข้าวอยู่หม่องนี้ บ่มีประตูปิดกั้น คนอยู่นำกันก็มีทั้งคนสะอาด คนสกปรก สิ่งแวดล้อมต่างๆ พี่น้อง เว้าเรื่องชีวิตให้ฟังเนาะ แล้วจักเขม่าวควันฝุ่นจากหม่องอยู่ หรือว่าจากอาหารจากนี่ บวกกับคิ้วเฮา บวกกับเฮาเป็นคนน้ำเหลืองบ่ดี น้ำเหลืองอริยาเนี่ย เหลืองย้อยแบบ คือพี่น้องเข้าใจบ่ คือคนเห็นแล้วตกใจอะ แล้วบัดสาเหตุที่เซานี่ นายจ้างเพิ่นว่าเกิดหยังขึ้น ผู้ใดพาเขาไปอิหยังจั่งซี้จั่งซี้นะ เพิ่นสืบสาวราวเรื่อง เพิ่นเลยย้ายหม่องเฮ็ดงานให้อริยาไปอยู่หม่องใหม่ ไปอยู่หม่องที่สะอาด ไปอยู่หม่องใหม่ อริยาไปเปลี่ยนหม่องใหม่ คิ้วอริยาจั่งเซา น้ำเหลืองอิหยังจั่งค่อยเซา แล้วบัดอริยาก็อายคนเด้ มันบ่มั่นใจเนาะ จากคนเคยมีคิ้วแม่นบ่จ้ะ คิ้ววาก ผู้ใดก็เหลียวเบิ่งแม่นบ่ เฮาก็อยากอาย อริยาก็ พอแผลมันเริ่มดีขึ้น เริ่มดีประมาณ 2 เดือน อริยาก็ไปสัก คือสภาพของแผลของเนื้อที่มันกำลังเพิ่มขึ้นน่ะ กำลังอยู่ในสมานผิวอะ เฮาไปเฮ็ดหยังจะบ่ติดเด้ เฮาไปสักก็บ่ติด แต่ด้วยความที่ว่าเฮาอยากเฮ็ด เพราะว่าเฮาอายคนแม่นบ่ อริยาก็ไปหาสักเด้จ้า เฮ็ดแบบนี้เนี่ย ไปหลายเทื่อเบิดเงินคันแม่นไทยนี่ก็ประมาณ 3-4 แสนบาทไทยเอา เที่ยวเฮ็ดกับเรื่องคิ้วเนี่ย สุดท้ายแล้วก็คือเก่าจ้ะก็บ่มีคือเก่าแล้วที่นี่ที่จริงแล้วมันบ่มีขนเลยเดะเคยไปโรงบาลหนึ่งเพิ่นบอกว่าหมอบอกว่าขนบ่มีโอกาสขึ้นแล้วเพราะว่าเซลล์มันตายแล้วอริยาก็เลยเอาวาสลีนจ้ะวาสลีนทาปากกับเจลปิโตรเลียมเจลอะ <coughs> มาทาแล้วมันคันยิกๆๆๆๆอริยาเลยมาเบิ่งเอ๊ะมันคือคันไล่ขนจ้ะพี่น้องไล่ขนมันขึ้นเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีขนนี่เห็นบ่ไล่ขนมันขึ้นแต่ว่ามันก็ขึ้นได้ส่ำที่มันสามารถขึ้นได้ส่วนที่มันหนักหนามันก็ขึ้นบ่ได้เห็นบ่ <laughs> คิดเหลือตนเจ้าของอยู่ซั่วสิมาได้ก็บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอก็มาเจออิหยังทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะแล้วมาก็ยังมาคิ้ววากเนี่ยเขาเอิ้นว่า ดวงชะตาวาสนาพามาพ้อเรื่องแบบนี้ เป็นดวงชะตาของเราเป็นชะตากรรมของเราที่เพิ่นดลบันดาลมาชะตากรรมของเราจะต้องมาเป็นคนคิ้ววากอริยาคิดแบบนี้นะเออเพราะว่าก็คือทำใจแล้วนะแต่คันในความเป็นจริงอยู่ก็อยากเฮ็ดอยู่ก็อยากเฮ็ดใหม่อยู่แต่ก็ย้านเฮ็ดแล้วเสียเงินเปล่าย้านมันบ่ติดหรือว่าเราเฮ็ดมาหลายเที่ยแล้วก็ย้านประสาทตามันเสียจั่งซี้น่ะจ้ะเราก็คิดไปหลายอย่างเนาะแต่ก็ซุมื้อนี้ถามว่าอายบ่ก็บ่อายดอกจ้ะแต่ว่าหลังๆมานี่ <laughs> คนท้วงหลายก็เริ่มอยากอายแหน่อยู่เดะ <laughs> ก็คนเนาะจ้ะบ่แม่นพระอิศพระปูน <laughs> ก็คนเนาะบ่แม่นพระอิฐพระปูนแหวนนาฬิกาเพชรนี่บ่แม่นของจริงเด้อพี่น้องเพชรปลอม เพชรปลอมจ้ะ <laughs> พี่น้องอย่าเข้าใจว่าโอ๊ยมันไปล่ำซำมีแล้วกะนาฬิกาเพชรเนาะมันสั่งซื้อได้เบิ่งดูนี่มันสามารถเฮาสามารถมันเป็นเคสจ้ะเคสนาฬิกาโอ๊ยไสล่ะอริยะสิถอดให้เบิ่งขายหน้าเนาะ <laughs> ว่าสิถอดให้เบิ่งอย่างดีก็ลืมมันสามารถถอดออกได้นี่จ้ะเอามาเปลี่ยน มันสามารถถอดออกมาได้เนี่ยเฮาสั่งมาเปลี่ยนเฮาอยากได้เพชรอยากได้พลอยอยากได้ทองหยังเฮาก็สั่งให้มาได้ <laughs> บ่แม่นว่านาฬิกาเพชรจริงบ่แม่นว่ามาจนว่า <laughs> อันนี้บ่แม่นเด้เนี่ยเฮาสั่งมาจ้ะสั่งมาใส่อริยะก็ใส่เองนี่แหละจ้ะง่ายๆบ้านนี้เขาเจ้าแต่ว่าเรื่องอริยะบ่ได้อยู่บ้านเฮาโดนเนาะอริยะก็บ่รู้ว่าบ้านเฮาเป็นแบบใดก็บ่ได้ตำหนิบ้านเฮาว่ามันบ่ทันสมัยหรือหยังจั่งซี้เนาะแต่ว่าคือบ่ได้อยู่โดนอะนะเอ้าแม่นบ่โยมข้อยเสีย <laughs> ใส่ใหม่พี่น้องจ้าผู้ใดเข้ามาสิอันพิมพ์ทักทายอริยาแหน่เด้อ <laughs> อริยาพยายามหลายทางคักจ้ะพยายามแบบว่าอยากสร้างรายได้จากอันคือจั่งคนบ้านเฮาน่ะเนาะเฮ็ดช่องนั้นช่องนี้เฮ็ดแบบว่าอยากสร้างรายได้อะนะบัดนี้อั่นเอ้าคือเฮ็ดใส่บ่ได้ล่ะบัดนี้บัดนี้อั่น อริยาก็มีหลายช่อง ก็สิเว้าสู่ฟังนี่คืออริยาก็มีหลายช่อง เฟซบุ๊กอริยาก็มีตั้งสามช่อง <laughs> อริยาสร้างพื้นฐานไว้เพื่อว่าสักวันหนึ่งเพื่อมีคนติดตามเฮาหลายๆ สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งเผื่อเราฟลุก คนบ่มีความสามารถก็อาศัยความฟลุกล่ะพี่น้องเอ้ย ฟลุกได้จากหยังติ ฟลุกจากฝีมือเจ้าของ หรือว่าจากดวงชะตาเจ้าของ เพิ่นจะพาฟลุกไป จากบุญที่เฮาเคยเฮ็ดมา คันกาลละครั้งหนึ่งเฮาเคยเป็นทูตสื่อสารมาในอดีตชาติ เพิ่นก็สิพาเฮาดังเนาะพี่น้องเนาะ อริยาก็สิบ่เคยเป็นทูตสื่อสารอยู่บ่สมัยแต่กี้ เพราะว่าชาตินี้อริยาชื่อนกแหม <laughs> อริยาชื่อนกอริยาเด้ บ่แม่นว่าชื่ออริยาเฉยๆนะ บ้านเฮาต้องมีสองชื่ออยู่แล้ว ชื่อว่านก แสดงว่าอริยาก็ต้องเคยเป็นทูตสื่อสารมา สักวันหนึ่งอริยาก็สิอาจจะเป็นผู้ที่มีผู้ติดตาม เป็นผู้ที่โด่งดัง นั่นเลยจะใส่ได้นะ เป็นผู้ที่โด่งดังในโลกโซเชียล มีผู้ติดตาม มีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงเจ้าของ โดยที่บ่ต้องไปตากแดดตากลม เฮ็ดงานเมื่อยล้า โดยที่บ่ต้องไปเฮ็ดงานโรงงาน เมื่อย สู้บ่ไหวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานโรงงานก็ได้ ไปค้าขายก็จักสิไปขายอิหยัง ผู้ใดเพิ่นก็ขายเบิดบ้านเบิดเมือง พ่อค้าแม่ค้าเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ แต่ว่าก็ขายบ่ค่อยได้ เป็นหยังค่อยขายบ่ค่อยได้เนาะ พ่อค้าแม่ค้าหลาย หนึ่ง สอง สินค้าบ้านเฮาเนาะ ขายตัวใดดีก็อยากขายนำกัน ตัวใดได้เงินดีก็อยากขายนำกัน ก็เลยกลายเป็นการแห่นำกัน ทุกคนต่าง <coughs> คนต่างเฮ็ด คอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ขอกินลูกอม ต่างคนต่างเฮ็ด กำไรก็บ่เกิด ขายของก็บ่ออก หรือว่ากำไรน้อยก็บ่พอกินพอใช้ ขายของมาได้กำไรน้อยๆ ของทุกอย่างก็แพงเนาะบ้านเฮา อริยาก็เฮ็ดไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ บางคนเพิ่นก็ร่ำรวยจากการเฮ็ดคลิปเด้ เพิ่นก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยัง เพิ่นก็แค่เฮ็ดคลิป อริยาก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นเด้ อย่างน้อยก็ได้พาพ่อพาแม่พาลูกพาเต้าเฮ็ดเพื่อเป็นอาชีพ <laughs> อาชีพบั้นปลายของยายแก่ <laughs> ยายแก่ที่ชื่อว่านกอริยา เฮ็ดบ่เป็นจ้า สำหรับผู้ที่เบิ่งอยู่นี่ขอบคุณหลายๆเด้อ หนึ่งคนที่เบิ่งอริยาก็คือสิว่ายายนี่ลาวเป็นผู้ใด ลาวคือปากปลาแดกแท้ อริยาเป็นคนหนองบัวลำภูจ้าพี่น้องจ้า เป็นลูกคนเดียว <laughs> จากพ่อจากแม่มาแต่อยู่ ม.6 <laughs> บ่เคยได้อยู่นำพ่อกับแม่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย จากบ้านจากเมืองมาแต่อยู่ ม.6 หาเงินพอกวอกพอกวอก <laughs> ชีวิตก็ต้องหาเงินเนาะ อยากได้เงินก็ต้องหาเงิน อยากได้เงินบ่หาเงินก็เงินก็จักสิไปย่างหามาแต่ทางใด มาหาเงิน จากพ่อจากแม่มา บ่ได้เว้าให้เหลียวตนเด้อจ้า เหลียวตน คันเหลียวตนก็ซอยแชร์ให้ ยังมีอีกหลายๆ คนที่เขาลำบากยิ่งกว่าเรา ดีนักหนาเท่าไหร่แล้วที่เราอยู่แบบนี้ มีวาสนาแบบนี้เนาะ คิดไปเท่านี้เอา อยากรวยเป็น 10 ล้านคือคนอื่นมันก็มีความทุกข์อยู่ แต่คันคิดว่ายังดีนะที่เรายังดีนักหนาเท่าไหร่แล้วที่เราดีกว่าหลายๆ คน เราก็จะมีความสุข แต่บางครั้งอริยาก็แอบทุกข์อยู่ว่า โอ้ย อริยาอยากมีเงิน 10 ล้านคือคนอื่นเด้ อยากมีที่มีทาง อยากมีนั่นมีนี่เด้ มีแต่บ้าน สิไปเฮ็ดนาอยู่หลังคาบ้าน ก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะ คิดไปอีกบาดนี้ คันสมมุติว่ามีไฮ่มีนา สิไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาได้จั่งใด เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตั้งแต่ย่างขึ้นบันไดก็เซาแหบๆ สิตายแล้ว <laughs> คิดสวนทาง อยู่คนเดียวจ้ะ คิดคนเดียว ถามคนเดียว ตอบคนเดียว อันนี้เป็นลูกอมแก้เจ็บคอเลยพี่น้อง ของเกาหลีดีๆ บ้านเฮาน่าสิมีจั่งซี้เนาะจ้ะ เป็นยาที่แบบ เจ็บคอมีเสลดนะ แบบเหมือนลูกอมบ้านเฮาน่ะ แต่บ้านนี้ดีอะ ตอนที่อริยาเป็นโควิดอะ มันจะรู้สึกเหมือนมีเสลดติดคออยู่ตลอดเวลาแม่นบ่ นี่เลยจ้ะ อริยาอมตัวนี้ เนี่ย อริยาอมตัวนี้นะ เบิดบ่พอขวด บ่พอขวดนี่ ขวดนี่มีอยู่จักเม็ด หายเลยแหมพี่น้อง นอนเป็นโควิดอยู่ผู้เดียว คนอื่นเพิ่นเป็นอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์เซา อริยาเดือนกว่าจ้ะ เพราะว่าอริยาเป็นแพ้ภูมิตัวเอง แล้วที่สำคัญเป็นแพ้ภูมิตัวเอง บ่ว่า เป็นโควิดอาทิตย์หนึ่งจนสิตาย จั่งค่อยฮู้ว่าเจ้าของเป็นโควิดจ้าพี่น้องจ้า คิดว่าแม่นเจ้าของเป็นไข้ธรรมดา บ่ตรวจ จนช็อกนะ จนไป เขาเอิ้นว่าจั่งใดฮะ บ่แม่นช็อก หลับในในลิฟต์แหมจ้า หลับในในลิฟต์ตั้งแต่ตอนใดบ่ฮู้ จนมีคนมาพ้อแหม จั่งค่อยฮู้ว่า ป๊าด เข้ามาในลิฟต์ตั้งแต่บ่าย 2 ประมาณบ่าย 2 ตอนนี้ มันคือเป็นสโลสเลแล้วจั่งซี้นะ จั่งค่อยฮู้ว่า โอ้ ชีวิต บ่ได้เว้าให้เวทนาเด้อ เว้าสู่ฟังม่วนๆ ให้มีแนวเว้า เพราะว่าไลฟ์สดมันก็ต้องมีแนวเว้า เพราะว่าเจ้าของบ่ได้พาหมู่ไปเที่ยว ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำคือเขาเจ้าที่เขาเจ้าลงคลิปเนาะ ไลฟ์สดก็มีแนวเว้า อริยาก็สรรหาคำเว้ามาเว้าซื่อ บ่ได้เว้าให้เวทนาเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าคันผู้ใดที่มาเบิ่งนี่ ผู้ที่กำลังท้อ หรือว่ากำลังเมื่อย ในชีวิต ในการต่อสู้ชีวิต ฟังอริยาไป คันฟังดีๆ ก็สิมีกำลังใจเด้ อริยาอยากให้มีทุกคนมีกำลังใจสร้าง กำลังใจเฮ็ด กำลังใจหา คืออริยา เกินความสามารถเฮาดอก แต่อริยาขี้ดินเม็ดเดียวก็บ่มี จนเขาว่าเด้ ลูกหลานที่เคยเลี้ยงมา ญาติพี่น้องเขาว่า ทุกข์หลาย หาหม่องสิกบดิน หาหม่องสิฝัง หาขี้ดินสิฝังหน้าเจ้าของก็บ่มี หาดินสิกบหน้าเจ้าของก็บ่มี เขาว่าจั่งซี้นะ ทุกมื้อนี้ อริยามีหมดซุอย่างเลย ยกเว้นที่ดิน <laughs> ที่ดินก็มีส่ำปลูกเฮือนแล้ว หาเงินซื้อบ่ได้ สมัยแต่กี้ มีเฮือนอยู่ก็เฮือนเป็นเถียงนา เว้าสู่ฟัง อันนี้เว้าสู่ฟังเด้นี่พี่น้อง บ่ได้เว้าให้เหลือตนเด้ เว้าสู่ฟัง เพื่อคนท้อมาฟังสิได้มีกำลังใจ บ่ได้ฟังมื้อนี้ ห่ามื้ออื่น ห่าระบบเพิ่นดันอริยาไป ห่าอริยาดังเป็นพลุแตก ห่าคนได้มาย้อนฟัง สิได้ฟังและสิได้มีกำลังใจ คือความหมายของอริยาแบบนี้ อริยาบ่ได้ให้ฟังแล้วเวทนาหรือสงสารอริยาเด้ แต่ว่าคันสงสารก็ดี <laughs> ซอยแชร์ออกไป <laughs> ให้อริยาดังๆ มีคนมาเบิ่งของอริยาหลาย เขาว่าจั่งซี้ ทุกข์หลายพวกอริยาแต่กี้ ทุกข์หลายหาขี้ดินสิกบหน้าก็บ่มี เขาว่าจั่งซี้ ไปงานไสเขาก็จั่งซี้แหม จั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วก็แบบจั่งซี้นะ สมมุติว่ามีงานบุญอยู่บ้านนี่ บ้านเฮานี่กินข้าวซุมกันมันจะแซ่บซะเด้ งานบุญแฮ่งงานบุญงานคือแซ่บ อริยาเป็นคนกินหลายๆ คันมีหมู่กินข้าว แต่ว่าจริงๆ แล้วมักกินผู้เดียว แต่ว่าบ่รู้คันกินข้าวมีหมู่กินแซ่บๆ นั่งกินข้าวบ่ทันอิ่ม เขาเจ้าเก็บพาข้าวหนีจากจ้า เขาเจ้าเก็บพาข้าวหนีจากอริยาเลย เพราะว่าเฮาทุกข์ จำได้ คนที่เก็บก็แม่หมู่ล่ะ บ้านเฮาเนาะ บ้านนอกเฮาก็แม่หมู่ก็หมู่กันหมดนั่นล่ะ ก็บ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอก มันเป็นเรื่องผ่านไปแล้ว แต่มันฝังใจเฮานะ คือความทุกข์นะ ฝนตกมานี่ หลายๆ คนก็เป็นคืออริยาล่ะ ก็คุไปตรงบ่พอ ลมพัดมาเฮือนดังกุกเกกกุกเกกนำ เฮือนก็คือกระท่อมเนาะ บ้านเฮาแต่กี้เนาะจ้ะ ข้างล่างเลี้ยงควาย เหม็นขี้ควายหือ <laughs> มื้อนี้เพิ่นให้อยู่ มื้ออื่นมาเพิ่นมาเถียงเอาคืน ผู้เพิ่นแบ่งให้ แบ่งให้พ่อกับแม่ ยามมื้อเช้าเพิ่นแบ่งให้ เพิ่นมาบอกว่าหม่องนี้หม่องนี้แบ่งให้เด้อ ตกเที่ยงมาเพิ่นมาเถียงเอาคืน อยู่จั่งซี้มาทั้งหมดประมาณ 19 ปี เท่าที่จำได้ 19 ปีที่อริยาเจอ ครอบครัวจะอยู่แบบนี้ตลอด บัดนี้ ในที่ บัดแม้ก็ถึงภาวะเนาะจ้ะ คนเฮาเฮ็ดบุญมานำกัน คนเฮาจะมีขาขึ้นและขาลงเหมือนน้ำทะเลเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะ เว้ายาวให้มันมีเรื่องเว้านะ ให้มันครบชั่วโมง <laughs> ครอบครัวแตกแยก เขาก็เลยได้ว่า พ่อแม่แยกทางอะนะ แล้วบัดนี้ อายะก็มานี่ล่ะ มาต่างประเทศนี่ล่ะ อย่าเอ่ยชื่อดูเลยเนาะ เผื่อมีคนมาจับจ้อง อายะก็ขี่เครื่องบินวู้มาต่างประเทศนี่ล่ะ พ่อแม่ยังแยกกันอยู่เด้ อายะก็มาแล้ว อายะก็ได้ที่เนาะ ก็เฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้อง เฮ็ดเฮือนแล้วก็ ขอสัญญาคือมีเฮือนมีหยังแล้วก็คือพ่อกับแม่ก็มาอยู่นำกัน เพราะว่ามีลูกผู้เดียว เป็นลูกผู้เดียว บ่มีอ้ายมีน้องนะ เพิ่นก็มาอยู่นำกัน บัดนี้ก็มีหมดซุอย่างจ้ะ แต่ว่าบ่มีไร่บ่มีนา บ่มีที่มีทางดอก คือมีหมดซุอย่าง หมายถึงว่า มีเฮือนที่คุ้มกะลาหัว สามารถเฮ็ดให้พ่อแม่มีหน้ามีตาได้ บ่ได้ว่าเฮาเก่ง แต่คือเฮาโตผู้เดียว มีรถขี่ มีรถกระบะหนึ่งคัน มีรถเก๋งหนึ่งคัน แล้วก็มอไซค์ รถเก๋งก็สมัยพุ้นล่ะพี่น้อง ก็สิ 20 ปีแล้วล่ะ รถเก๋งแต่ก็ภูมิใจของเฮาเนาะ รถกระบะก็ผ่อนอยู่ ตอนนี้ติดหนี้เด้ <laughs> เป็นสตรีที่เป็นผู้เดียวที่ฝ่าฟันพร้อมด้วยหนี้สิน ผ่อนงวดรถ ก็หาไป พ่อกับแม่ก็มีหน้ามีตา มีทองมีหยองใส่หั้นนะ บัดนี้ก็คนที่ว่าเฮานี่ก็ เพิ่นก็แทบบ่มีหม่องอยู่แล้ว เท่านี้ล่ะพี่น้อง คือสั้นๆ ว่าอย่าดูถูกกัน ยังบ่ทันตายหนีจากกัน มันวัดกันบ่ได้ดอก วัดผลชีวิตกันบ่ได้ ตราบใดที่มีลมหายใจ ทุกคนสามารถยืนขึ้นได้เบิดทุกคนล่ะ สำหรับคนที่ท้อ ขนาดอริยาหาได้ปานนี้ บางมื้ออริยาก็ท้อ ท้อหยัง <laughs> อยากมีเงิน 10 ล้านคือเขาเจ้า คิดไปทุกข์เปล่าๆ ในความอยากก็บอกเจ้าของว่า เฮ้อ คิดไปก็ทุกข์เปล่าๆ เจ้าของเฮ็ดบุญมาหลายปานใดจั่งสิอยากมีเท่านี้ หรือว่าบุญเจ้าของมีแต่เจ้าบัญชีเพิ่นฝากไว้ เพิ่นจดไว้อยู่ ว่าความดีของชาตินี้ภพนี้เธอจะเฮ็ดดีได้ฮอดส่ำใด ฉันจะสามารถเอาบุญเก่า เอาสมบัติเก่า เอามูลเก่าของเธอมาให้เธอใช้ในชาตินี้ได้ยามใด เนี่ย อริยาคิดไปเท่านี้นะ แต่คันมีก็ดีนะ <laughs> อยากถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 อยู่ <laughs> อยากให้คนซาคนลือว่า ป๊าด ยายอริยาลาวถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เป็นเศรษฐี 36 ล้านภายในพริบตาเดียว แต่บ่เคยซื้อ บ่ได้ซื้อเด้อจ้าลอตเตอรี่ ที่บ่ซื้อ <laughs> ใจบ่ถึง ป๊าดโถ จักใบ 36 ล้านจักใบ บ่กล้าซื้อ ใจบ่ถึงแหมจ้า <laughs> เสียดายเงิน คันแม่นสิได้เพิ่นสิมาซุกใส่ดอกนะ ใจเฮาสิเป็นหาวหึมๆ เป็นสิอยากซุก แล้วก็เป็นเลขที่บ่ต้องคิด มันก็สิเป็นแบบสิซื้อเลยจั่งซี้นะ คิดไปเท่านี้ล่ะ แต่ก็เบิดหลายเด้นำเลข ปีก่อนๆ นี่ถืกเลข ได้ถืกเลขอยู่ ได้เงินทั้งหมดก็ 500,000 บาทกว่าอยู่ ปีเป็นโควิดจ้า หาเงินบ่ได้ บ่มีเงินเลย มีเงินอยู่น้อยเดียว ว่าบ่มีก็โกหกมดเท็จ ผิดศีลห้า มีอยู่น้อยเดียวบ่หลาย บุญบารมีเทวดาเพิ่นเลี้ยงดูพี่น้อง <laughs> อายาถืกเลข ถืกทยอยถืกเลยจ้ะ ถืกทยอยถืกมา 500,000 โอ้ บัญชีตรงจักหน่อย ดีใจ ดีใจหลาย ทางบ้านได้กินได้ใช้ แต่ว่า เอา แบตสิเบิดแล้วว่าซั่น สิได้เซาคุยกับพี่น้องในบัดนี้ แบตเบิดแม่จ้า แบตสิเบิดอีหลี แต่ว่าอริยาเว้าฮอดไสแล้วเหรอ ลูกชายบ่เฮ็ดงานนี่ติ เฮ้ย ได้อย่างเสียอย่างพี่น้องเอ้ย ลูกชายบ่เฮ็ดงาน 23 ปีแล้ว งานบ่เฮ็ดจ้ะ บอกเฮ็ดงานสารพัดอ้าง ไปเฮ็ดงานสองมื้อ มื้อที่สามป่วย ป่วยอีกสองมื้อ มื้อที่สี่ไปเฮ็ดงาน มื้อที่ห้ามาตรงกับวันหยุด ไปเฮ็ดงานอีกต่อไป ป่วย อยู่จั่งซี้ เอาไปเอามาคร้านจ้ะ จบ ลูกข้อย ตั้งแต่สีไคแหน่แต่อายุ 13 มาฮอด 16 เฮ็ดงานรับจ้างดีดี หลังจากนั้นมาพี่น้องเอ้ย ป่วยจ้ะ ป่วย โอ้ย เหมือนบ่อยากหนีจากพี่น้อง ผู้ใดเนาะมาเมตตาอาริยา เบิ่งนำอาริยาตั้งว่าคนหนึ่ง อาริยาย่างไปเอาชาร์จแบตก่อน <laughs> ดีใจเด้เนาะ มีคนมาอยู่นำตั้งว่าคนหนึ่ง ซั่นก็แบตเบิดแล้วก็ถ้ารอบหน้าเนาะจ้าเนาะ ถ้าพ้อกันรอบหน้าเนาะ รอบนี้ก็พอส่ำนี้แหล้วเนาะจ้า อาริยาก็ไลฟ์สองรอบแล้ว ไว้ถ้าไลฟ์รอบหน้า อาริยาก็อย่างน้อยๆ อาริยาก็ฮู้แล้วว่าไลฟ์แบบใด จั่งค่อยสิมีคนเข้ามาเบิ่ง อย่างน้อยๆ อาริยาก็ฮู้แล้ว ไลฟ์แบบใด จั่งค่อยสิเห็นคอมเมนต์ แม่นล่ะ เว้าผิด อาริยาก็ฮู้แล้ว ก็เป็นครู ได้เรียนวิชา ได้ฮู้วิชาแล้ว จั่งใดก็พ้อกันรอบหน้าเนาะจ้าเนาะ แบตเบิดแล้ว โทรศัพท์ก็ฮ้อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย หวัดดีจ้า ขอบคุณเด้อที่เมตตาพบผ่านมาหาอาริยาเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย